สวัสดีทุกคน วันนี้ยายจะพามาทำแกงไก่ใส่แฟงนะทุกคน มาดูอุปมาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูเลยทุกคนตามยายมาตามตามยายมาตามมาตามมา วัตถุดิบก็จะมีพริกแกงเผ็ดอย่างละเอียด น้ำตาลปี๊บ โหระพา แฟง ลูกเล็กยายเรียกแฟงนะ ถ้าลูกใหญ่ยายเรียกฟัก อืมใครจะเรียกยังไงเอ่อเรียกยังไงบอกยายด้วยเด้อ แต่ยายเรียกลูกเล็กว่าแฟง ลูกใหญ่ยายเรียกฟัก อันนี้ยายเอาลูกเล็กมาแกง ยายก็เรียกแกงแฟงนะทุกคน แล้วก็มีเครื่องในไก่ แล้วก็อกไก่นะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็มีกะทิ มีผงชูรส มีน้ำปลา มีเกลือนะ เครื่องแกงของยาย มาดูวิธีปรุงกันเลย วิธีทำของยายก็คือ เทน้ำมันพืชลงไป เปิดแก๊ส ใส่พริกแกงลงไปผัด พริกแกงนี่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะ ชอบ เอ่อถ้าชอบเผ็ดนะ ตำพริกขี้หนูใส่ลงไปเลยน้อง เพื่อนๆ ตำพริกขี้หนูใส่ผสมไปเลย หรือไม่ก็ซื้อแกงผัดแบบของคนใต้จะเผ็ดอร่อย ตอนนี้ยายให้ตาไปซื้อเองก็เลยได้พริกแกงละเอียดมานะทุกคน ผัดให้พริกแกงหอมนะทุกคน อ่า พอพริกแกงหอมใช่ไหม เราก็ใส่ไก่ลงไปเลย ไปผัดกับพริกแกงจะได้ไม่คาว เวลามีงานงานใหญ่ๆที่เขาแกงกันน่ะ ส่วนมากเขาจะรวนไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่ อ่า ถ้างานหม้อใหญ่ๆนะ เขาจะรวนก่อน รวนเนื้อก่อน เพราะอะไรรู้ไหม รวนเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้ออะไรก็แล้วแต่ เขาจะรวนก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่คาว แล้วยาย เอา <coughs> ผัดลงไปก่อนเพื่อนๆ ยายก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะ ใส่หัวกะทิเสร็จ เราก็ต้องมีหางกะทิใช่ไหม เราก็เอา เอาน้ำ <coughs> เอาน้ำ <coughs> ใส่กับกะทินะ อันนี้คือวิธีที่ เราเราใช้กะทิกล่องนะ เราจะทำยังไงให้เป็นหางกะทิ ก็คือเอาน้ำ เอาน้ำ ใส่ลงไปแล้วเอากะทิใส่ลงไป เอากะทิกล่องใส่ลงไปแล้วก็ คนประมาณนี้ทุกคนก็เป็นหางกะทิแล้วนะ เป็นหางกะทิแล้ว อันนี้ค่อนข้างหางกะทิเข้มข้นนะ ถ้าเราอยากให้ใสเราก็เติมน้ำเข้าไปอีก อันนี้คือคือแก้สงสัยของคนที่ว่ามีกะทิกล่อง มีกะทิกล่องแล้ว มันเป็นหัวกะทิใช่ไหม แล้วเราจะทำหางกะทิได้ยังไง วิธีทำก็คือ แบบที่ยายทำให้ดูนะ เอาน้ำใส่ลงไป แล้วก็เอากะทิใส่ลงไป แล้วเราก็คนให้เข้ากัน อันนั้นก็เป็นหางกะทิแล้วนะทุกคน ยายก็จะเอาหางกะทิใส่แล้วนะทุกคน หางกะทิใส่ ยายก็จะเริ่มปรุงนะ ใส่เกลือ ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ซอส ไม่รู้นะ ยายว่ามันหอมดีถ้าใส่ซอส แล้วก็ใส่น้ำปลาให้มันชูรสชูกลิ่น แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป ผงชูรสนี้ขาดไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วแต่ใครชอบรสชาติหวานไม่หวาน แต่ยายอะ ใส่ไปให้มันนัว เป็นคนไม่ชอบกินกับข้าวหวานหรอก แต่ใส่ไปให้มันนัว ถ้าเราไม่ใส่มันจะ มันจะแบบ เค็มโดด เค็มโดดมันโดด ยายก็จะชิมก่อน ยายนี่ไม่อยากคุยเลยจริงๆ ปรุงกับข้าวนี่ไม่ต้องปรุงเติมเลย ไม่ได้โม้ แล้วยายก็ เอาเอาแฟงใส่นะ แฟงยายจะหั่นป้อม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 แบบนี้นะ เป็นเต๋าๆนะ เพราะว่า เขาจะเละง่ายกว่าฟัก ยายก็เลยทำให้มันเต๋าๆมันจะได้เละยาก อร่อยเวอร์วังตอนเนี้ย ยายก็จะราดหัวกะทิที่เหลือไปนะทุกคน ตาบอกว่า อย่าแกงน้ำกะทิข้นนะ อย่าแกงน้ำกะทิข้นนะ สั่งจริงสั่งจัง กระทะเบ้อเร่อเลยทุกคน ยายว่ายายทำนิดเดียวนะ ฟักลูกหนึ่ง ไก่ น่าจะครึ่งกิโลสองอย่างรวมกัน เออ ครึ่งกิโลกว่าหกขีด เพราะเครื่องในสามขีด อกไก่สามขีด เมื่อกี้อาอาเจกนอกกะลามันโทรมาหาลูกมันแล้ว เดี๋ยวมันรู้ว่าแม่แกงฟักนะมันต้องเข้าบ้านแน่เลย เพราะมันชอบกิน วิธีทำก็ไม่ยากนะทุกคน วิธีทำแกงไม่ยากนะ ทำง่ายๆ เมื่อก่อน เมื่อก่อนขั้นตอนใช่ไหม เขาจะต้องเอากะทิไปผัดกับพริกแกงให้ขึ้นเงาขึ้นมัน แล้วก็เอา เนื้อสัตว์ลงไปผัด แล้วก็เอา ผักลงไปใส่กะทิต้มอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว ใช้ผัดเอาเลย เอาพริกไปผัดกับน้ำมัน ผัดเสร็จเอากะทิลง ผัดให้เข้ากัน ผัดเนื้อสัตว์ให้เข้ากัน แล้วก็เติมหางกะทิ แล้วก็ใส่ผัก ก็เงาสวยเห็นไหมทุกคน เพราะน้ำมันมันช่วย คืออันนี้คือเป็นขั้นตอนประหยัดเวลา ถ้าเราเคี่ยว เคี่ยวมะพร้าวอ่ะ กับพริกแกงให้แตกมันอ่ะ มันจะใช้เวลาทุกคน ใช้เวลานาน ยายแกงใส่กระทะนี่นะทุกคน เดี๋ยวเสร็จแล้วยายก็จะตักใส่หม้อ อันนี้ ฟักยายจะไม่ให้เขาสุกเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนจะช่วยทำให้เขาสุกได้อีก ถ้าเราเราเคี่ยวจนให้เขาสุกจนเนื้อใสหมดทั้งชิ้นน่ะ มันจะเละทุกคน ยายก็จะใส่ใบโหระพาแล้วนะ ใส่แล้วก็กดลงไปวางไวๆ อ่า ใบโหระพาจะได้ไม่ดำนะทุกคน ถ้าใครมีพริกชี้ฟ้าแดงหรืออยากใส่พริกจินดาแดง โรยหน้าให้สวยงามใส่ได้นะทุกคน